สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจกับดิฉันสวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกนะคะการเคหะแห่งชาติดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพของผู้อยู่อาศัยในชุมชนการเคหะแห่งชาติมุ่งเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและสร้างคุณภาพชีวิตที่มั่นคงค่ะ นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติกล่าวว่ารัฐบาลเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการจัดสรรงบประมาณให้การเคหะแห่งชาติดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพของผู้อยู่อาศัยในชุมชนการเคหะแห่งชาติที่มุ่งเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายและสร้างคุณภาพชีวิตที่มั่นคงโดยจัดกิจกรรมคลิกออฟอย่างเป็นทางการที่โครงการบ้านเอื้ออาทรรังสิตคลองสิบทับสองจังหวัดปทุมธานีค่ะพร้อมเชื่อมต่อ สามสิบเจ็ด ชุมชนทั่วประเทศผ่านระบบออนไลน์โดยโครงการนี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ทุกหน่วยงานร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติกรอบงบกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทซึ่งการเคหะแห่งชาติได้รับงบ ยี่สิบห้า ล้านบาทเพื่อจัดฝึกอบรม Reskill และ Upskill สร้างอาชีพที่ตรงกับความต้องการของคนในชุมชนช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงและลดความเหลื่อมล้ำค่ะการเคหะแห่งชาติตั้งเป้าขยายโครงการครอบคลุม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชุมชนทั่วประเทศโดยเปิดตัวครั้งแรกในพื้นที่รังสิตคลองสิบทับสองและอีก สามสิบเจ็ด ชุมชนพร้อมการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานเช่นกรมการค้าภายในกรมการจัดหางานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานอาชีวศึกษาสภากาชาดไทยและกองทุนการออมแห่งชาติที่จะมาร่วมผลักดันให้โครงการสำเร็จและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนค่ะโครงการนี้จะจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องครบทุกชุมชนโดยเน้นการสร้างอาชีพที่สอดคล้องกับศักยภาพของแต่ละบุคคลช่วยเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยให้มั่นคงและยั่งยืนภายใต้วิสัยทัศน์ของการเคหะแห่งชาติสร้างบ้านสร้างสุขเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะคุณผู้ฟังคะแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยค่ะกล่าวว่าจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลพายุคาจิกิในพื้นที่ภาคเหนือ กรมอนามัยได้เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ พร้อมสนับสนุนมาตรการดูแลศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยด้านสุขอนามัย และการสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม ที่อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ โดยเฉพาะการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในศูนย์พักพิงชั่วคราว ให้เป็นไปอย่างถูกสุขลักษณะและปลอดภัย ได้แก่ การสำรวจ ประเมินความเสี่ยงการปนเปื้อนเชื้อโรคในอาหารและน้ำดื่ม ใช้การจัดการสุขาภิบาลอาหารและน้ำ การจัดการขยะ การจัดการส้วมและสิ่งปฏิกูล การควบคุมสัตว์แมลงนำโรค เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันโรคที่อาจเกิดขึ้น และสนับสนุนด้านการส่งเสริมสุขภาพ การประเมินความเสี่ยงของกลุ่มเปราะบางและกลุ่มเสี่ยง พร้อมทั้งสนับสนุนสิ่งของเพื่อการจัดการด้านสุขาภิบาลและดูแลสุขภาพ เช่น คลอรีนน้ำ น้ำยาฆ่าเชื้อ ชุดปรับปรุงคุณภาพน้ำ ส้วมกระดาษ ตลอดจนยารักษาโรค สบู่ล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ชุดแปรงฟัน และชุดอุปกรณ์เสริมพัฒนาการสำหรับเด็กค่ะ เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัย โดยได้สั่งการให้ทีมเซิร์ชศูนย์อนามัยที่สอง พิษณุโลก ลงพื้นที่ดูแลสุขภาพของประชาชน และจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ในศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่ประสบอุทกภัยจังหวัดสุโขทัย พร้อมทั้งให้ทีมเซิร์ชศูนย์อนามัยที่หนึ่ง เชียงใหม่ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและดูแลสุขภาพ และสุขอนามัยในศูนย์พักพิงจังหวัดเชียงใหม่อย่างใกล้ชิดค่ะ ทั้งนี้ทีมเซิร์ชศูนย์อนามัยที่สอง พิษณุโลก ได้ลงพื้นที่ดูแลสุขภาพของประชาชน และจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในศูนย์พักพิงชั่วคราว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ในพื้นที่ประสบอุทกภัยจังหวัดสุโขทัย จำนวนสองแห่ง ได้แก่ ศาลาการประเรียนวัดคูหาสุวรรณ เทศบาลเมืองสุโขทัย และวัดบางคลอง ตำบลปากแคว จังหวัดสุโขทัย ขณะที่ทีมเซิร์ชศูนย์อนามัยที่หนึ่ง เชียงใหม่ ได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมร่วมกับหน่วยงานในจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับผลกระทบจากดินโคลนถล่ม สองตำบล สองหมู่บ้าน รวม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน ประชาชนได้รับผลกระทบ แปดร้อยเก้าสิบ คน มีผู้เสียชีวิต หก ราย และสูญหาย สาม ราย และบาดเจ็บอีก ห้า รายค่ะ ทั้งนี้ได้มีการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราว ที่โรงเรียนบ้านปางอุ๋ง รองรับผู้พักพิงจำนวน เจ็ดสิบ คน สำหรับทีมสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยศูนย์สุขภาพจิตสวนปรงจะลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์และดูแลสุขภาพของประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราวอย่างใกล้ชิด โดยมีการประเมินความเสี่ยงของกลุ่มเปราะบางและกลุ่มเสี่ยง ให้คำแนะนำตลอดจนการส่งต่อ การดูแลสุขภาพร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ต่อไปค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะ นายฉัตรชัย ศิริไร ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เปิดเผยว่าธกส เดินหน้าช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนาปัง นาปี กว่า สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือน ได้แก่ โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะกับศักยภาพพื้นที่ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ กรอบวงเงินรวมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท โดยสนับสนุนเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ รวมสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โอนรอบแรกแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงินรวมกว่า สองหมื่น ล้านบาทค่ะ มีเกษตรกรผู้รับประโยชน์กว่า สองจุดสี่แปด ล้านราย พร้อมจัดมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ หกเก้า ได้แก่ สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี โดยรัฐบาลชำระดอกเบี้ยแทนเกษตรกร และสถาบันเกษตรกร พร้อมสนับสนุนค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันค่ะ และสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ หกเก้า สถาบันชำระดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่ง ต่อปี ส่วนที่เหลือรัฐบาลและธกส รับชำระดอกเบี้ยแทน ตั้งเป้ารองรับปริมาณข้าวเปลือกรวม สี่จุดห้า ล้านตันค่ะ สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง นาปี สามารถตรวจสอบสถานะโอนเงินและจำนวนเงินที่ได้รับผ่าน ไลน์ Official at บี เอ เอ ซี เอฟ เอ เอ็ม ไอ แอล วาย และสอบถามมาตรการช่วยเหลือได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ call center ค่ะ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะ และเรามาต่อกันที่เรื่องราวของขนมค่ะคุณผู้ฟังคะ วันนี้จะพาไปรู้จักกับขนมเจ๊แมะ ขนมพื้นบ้าน สาม จังหวัดชายแดนใต้ สุดยอดเมนูเชิดชูอาหารถิ่น The Lost Taste ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดยะลา สู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยค่ะ เรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของคนในพื้นที่ เมื่อขนมเจ๊แมะ ขนมพื้นบ้านจากสามจังหวัดชายแดนใต้ ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในเมนูเชิดชูอาหารถิ่น ในงานรสชาติที่หายไป The Lost Taste ปี สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่จังหวัดยะลา ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย ขนมเจ๊แมะไม่ใช่แค่ของหวาน แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีชีวิต เป็นตัวแทนของวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย และสายใยความสัมพันธ์ในชุมชน ดังเช่นที่คุณนิสือปียา สายวารี และคุณสุภาวดี อับดุล ผู้สืบทอดสูตรขนมนี้จากรุ่นสู่รุ่นได้เล่าไว้ว่า จากวัตถุดิบสู่ความผูกพันในชุมชน ขนมเจ๊แมะเป็นขนมที่ทำกันมาอย่างยาวนาน โดยมักจะทำขึ้นในฤดูที่ผลผลิตมันเทศมีจำนวนมาก เมื่อเหลือจากการทำอาหารอื่นๆแล้ว ก็นำมาแปรรูปเป็นขนมชนิดนี้ ที่สำคัญการทำขนมเจ๊แมะ ยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยรวมผู้คนในชุมชนให้มาช่วยกันทำ สะท้อนถึงวิถีชีวิตแบบเครือญาติที่แน่นแฟ้น ลักษณะของขนมเจ๊แมะเป็นก้อนวงรี ทำจากมันเทศต้มสุกที่นำมาตำให้ละเอียด ผสมกับแป้งสาลี จากนั้นปั้นเป็นก้อนวงรีแบนๆ สอดไส้ด้วยน้ำตาลทราย นำไปทอดในน้ำมันร้อนๆจนสุก คุณสุภาวดีอับดุลเผยว่า ขนมเจ๊แมะนิยมกินในช่วงฤดูฝน โดยมักจะเสิร์ฟพร้อมกับชาหรือกาแฟในงานบุญต่างๆ จุดเด่นอยู่ที่รสชาติหวานน้อยๆ และความกลมกล่อมของไส้น้ำตาลที่เข้ากันได้ดีกับเนื้อสัมผัสของมันเทศที่เป็นวัตถุดิบหลักค่ะ จากขนมโบราณสู่การสร้างอาชีพ ปัจจุบันขนมเจ๊แมะยังคงมีการทำขายเป็นอาชีพ และเป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่อย่างกว้างขวาง โดยส่วนใหญ่จะส่งขายตามร้านค้าในราคาส่งชิ้นละ สี่ บาท และขายปลีกชิ้นละ ห้า บาท นอกจากนี้คุณสุภาวดียังฝากความหวังว่าอยากให้หน่วยงานภาครัฐช่วยกันประชาสัมพันธ์และต่อยอดขนมพื้นบ้านชนิดนี้ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักและหันมาลิ้มลองขนมโบราณที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมเช่นนี้มากขึ้น และหากมีงานเลี้ยงหรือกิจกรรมต่างๆ ก็สามารถสั่งทำเป็นขนมเบรกได้ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ คุณผู้ฟังคะ สามารถสั่งซื้อขนมแจ๊ะแมะได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ สอง ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการใจถึงใจค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันสาวลักษณ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ อัตราสมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวนสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญสู่เส้นทางทหารอาชีพ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิด หรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน